Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher จะพา student ไปเรียนกันในเรื่องของอะไรนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ Let's go สำหรับวันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆมาทบทวนบทเรียนกันในเรื่องที่เราได้เรียนกันมาในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ และเราจะได้ทำแบบทดสอบครั้งที่สี่กันด้วยค่ะ และเรื่องที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมดห้าเรื่องประกอบไปด้วย เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องไปโรงเรียน เรื่องที่สองโรงเรียนลูกช้าง เรื่องที่สามฝนตกแดดออก เรื่องที่สี่เรารักเมืองไทย และเรื่องที่ห้ามาตราตัวสะกด แม่กก แม่กด แม่กบ และแม่กลค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องไปโรงเรียนค่ะสำหรับเรื่องไปโรงเรียนนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก และ ห้าสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้ teacher จะพา student นะคะ มาอ่านกันในเนื้อเรื่องของเรื่องไปโรงเรียนกันค่ะ เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้อง เอิกเอิก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้อง แอ๊กแอ๊ก กระพวนดังกรุงกริ๋ง ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ ค่ะ และสำหรับเรื่องไปโรงเรียนก็มีเนื้อเรื่องเพียงเท่านี้ค่ะ เราไปดูเรื่องถัดไปกันเลยนะคะ และสำหรับเรื่องถัดไปนั่นก็คือเรื่องโรงเรียนลูกช้างค่ะ สำหรับเรื่องโรงเรียนลูกช้างจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ ห้าสิบห้า และ ห้าสิบเก้า ค่ะ เราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ Student อ่านไปพร้อม Teacher เลยค่ะ ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางช้าง ใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ สำหรับเรื่องโรงเรียนลูกช้างก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปเราจะไปดูกันในเรื่องของ ฝนตกแดดออกค่ะ สำหรับเรื่องฝนตกแดดออกจะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง และ สามสิบสาม ค่ะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องฝนตกแดดออกกันนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอนไหว ร้องรำทำเพลง ครื้นเครงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง และข้อคิดที่ได้จากเรื่องฝนตกแดดออกนั่นก็คือ การมีน้ำใจ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เหมือนที่ต้นมะพร้าว ให้ที่พักผ่อนแก่นกกระจอกค่ะ และสำหรับเรื่องถัดมานั่นก็คือเรื่องเรารักเมืองไทยค่ะ สำหรับเรื่องเรารักเมืองไทย จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำ หน้าที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับเรื่องเรารักเมืองไทย จะมีบทอาขยานดังต่อไปนี้ค่ะ คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล และนี่ก็คือบทอาขยานในเรื่องเรารักเมืองไทยค่ะ สำหรับข้อคิดที่ได้จากเรื่องเรารักเมืองไทย นั่นก็คือ เราเป็นคนไทย ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน เราต้องรู้จักรักและสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กัน เมื่อยามบ้านเมืองมีภัย เราต้องร่วมมือร่วมแรงใจกันค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง มาตราตัวสะกด แม่กก แม่กด แม่กบ และแม่กลค่ะ สำหรับมาตราตัวสะกด แม่กก แม่กด แม่กบ และแม่กล คือมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราค่ะ จะมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันหลายตัว เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่มาตราตัวสะกดแม่กกกันเลยนะคะ สำหรับมาตราตัวสะกดแม่กกคือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า โลก สุนัข และเมฆค่ะ สำหรับมาตราถัดไปนั่นก็คือ มาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กดคือคำที่มี ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี และสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ และจะออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ปราสาท มีด และกระดาษค่ะ และสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กบคือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน และฟอฟัน เป็นตัวสะกด จะออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ยีราฟ หีบ และรูปภาพค่ะ สำหรับมาตราสุดท้ายนั่นก็คือ มาตราตัวสะกดแม่กลค่ะ สำหรับมาตราตัวสะกดแม่กล นั่นก็คือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เป็นตัวสะกด จะออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า แหวน วาน และทหารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทบทวนบทเรียนกันไปครบทั้งห้าเรื่องแล้วค่ะ ต่อไป teacher ก็มีแบบทดสอบครั้งที่สี่ในวิชาภาษาไทยมาให้ student ได้ทำกันด้วยค่ะ ซึ่งเราจะทำแบบทดสอบกันใน Google Form นั่นเองค่ะ และ teacher ก็ได้ส่งลิงก์ให้ student ในกลุ่ม ไลน์ เรียบร้อยแล้วนะคะ Student อย่าลืมพิมพ์ชื่อ นามสกุล เลือกชั้น และเลือกเลขที่ให้ถูกต้องด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ teacher ขอฝากให้ Student นะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนให้บ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจในเนื้อหาที่เราได้เรียนกันมาทั้งหมดนะคะ และสำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลา Student ไปก่อนนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ